ว้าว ของฟรีมาใหม่จาก Cartoon Network น้องๆรู้จักตัวละครนี้ไหมคะ น่าจะชื่อ RAVAN มั้งพี่แป้งไม่แน่ใจเพราะพี่แป้งไม่ได้ดูแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ แต่เราไปดูวิธีการทำกันเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆวิ่งมาตรงกล่องสมบัติตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เหลือเวลา cooldown คือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะน้องๆ ซึ่งหมายความว่าหมดเวลาแล้วน้องๆก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนใครนะที่ดูคลิปพี่แป้งอีกวันหนึ่งเข้ามาก็สามารถมาที่กล่องสมบัติแล้วก็รับของชิ้นนี้ได้เลย หากดูวันนี้นะคะ ก็แค่รอแป๊บเดียวนะคะ รอ ยี่สิบสาม ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน น้องๆเข้ามาอีกทีนึงน้องๆก็จะได้ของฟรีเลยค่ะ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวพี่แป้งจะมาสอนนะคะ แบบนี้มีของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ วันนี้เอาชิ้นแรกไปก่อน ส่วนชิ้นที่ สอง พี่แป้งจะมาบอกนะคะว่าทำยังไง ซึ่งพี่แป้งได้ทำล่วงหน้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะ อย่าลืมมาดูด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย